สวัสดีครับผม มีคำกล่าวของเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีเลยนะครับ ท่านหนึ่งกล่าวว่า คือถ้าผมอยากจนเนี่ย ถ้าผมหารายได้วันละเจ็ดสิบบาท ผมจะเลือกลงทุนในการเลี้ยงไก่ไข่ เพราะว่าสิได้เงินไว คือให้ผลตอบแทน ที่เปลี่ยนเป็นเงินนะครับ ผมลงทุนไปแล้วก็สิเปลี่ยนเป็นเงินเนี่ยได้ไว เพราะว่ามันเป็นซ้ำสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับ ไข่ไก่เฮาเนี่ย มันต้องมีไว้สู่บ้านประจำบ้าน มันกินง่ายกว่าแนวอื่น ต้มใส่มาม่าก็ดีครับผม ครับ และอาชีพที่หาเงินง่ายและก็ได้เงินไวอีกอาชีพหนึ่งที่ว่า หาเดี๋ยวนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้บ่ต้องไปกรอกใบสมัครผู้ใดครับ ก็คือการหาของห้างไปขาย ซึ่งสำหรับคนจนจั่งเฮาเนี่ย อายุก็หลายแล้ว เฮาก็สิหางานเฮ็ด งานก็หายาก ดังนั้นเฮาก็ต้องหาเก็บของห้างครับผม ของที่บ่จำเป็นออกไปแลกเปลี่ยนเป็นเงิน เพื่อสิเอาเงินนั้นน่ะมาลงทุนต่อไปครับผม และผมก็ได้มาถึงร้านขายของห้างครับ ก็สิเอามาขายแลกเปลี่ยนเป็นเงิน ครับ จากการขายของผมแล้วครับผม ผมก็สิได้เงินทั้งเบิดหกร้อยสามสิบเก้าบาทครับผมนี่ครับ ตัวเลขครับผมนี่แหละจากขายของห้างครับผมก็สิได้แบ่งส่วนหนึ่งไว้กินไว้ใช้อีกส่วนหนึ่งก็สิไปลงทุนซื้อไก่จากสองตัวครับผม ครับผมหลังจากผมได้เงินแล้ว จากการไปเก็บของเก่าขายเนาะผมก็เอาไปซื้อไก่ครับ ซึ่งผมก็แบ่งและก็นี่ผมบ่สามารถสิได้ไก่เลย แต่ว่าผมวางมัดจำไว้ครับ ผมก็สิสั่งซื้อปริมาณสองตัวตัวละร้อยเก้าสิบบาท ราคาก็อยู่ที่สามร้อยแปดสิบบาทครับผมเป็นไก่สาวพร้อมไข่ครับนี่ครับเบิ่งกันเอาเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง และนี่ก็เป็นร้านประจำที่ผมมาเอาไก่ครับผมเนี่ยฮะครับ และนี่ไก่ก็ได้เตรียมไว้แล้วครับผม ก็มีคนมาเอาหลายครับมื้อนี้ไก่มาลงครับผมฮะเนี่ยเห็นบ่ครับ และผมก็ได้มาฮอดบ้านแล้วเดี๋ยวผมสิขอเอาไก่ลงก่อนครับ และผมก็ได้เอาไก่สาวของผมนี่ที่ซื้อมาสองตัวนี่ได้มาปล่อยให้หากินนี่ครับพ่อแม่พี่น้องฮะตัวแดงผมก็ยังแบบยังงงๆอยู่กับสถานที่อาจสิบ่คุ้นเคยครับ นี่ครับลักษณะไก่สาวเนี่ยให้เบิ่งหมองหงอนเด้อครับหงอนเขาสิบ่ใหญ่ฮะเขาสิบ่คือไก่เฒ่าครับ เอาขึ้นไปเหยียบถึง <laughs> อาหารการกินโอ้ยเนาะ สำหรับไก่เฒ่าแล้วเนี่ยให้สังเกตหงอนครับหงอนเขาสิใหญ่ครับเนี่ย ฮะ ถ้าผู้ใดไปซื้อไก่นี่ ให้เบิ่งที่หงอนครับถ้าเป็นไก่เฒ่าหรือไก่โลฟาร์มนี่ หงอนสิใหญ่แต่ถ้าเป็นไก่ขาวพร้อมไข่นี่หงอนจะน้อยครับผมครับเอามาเลยลูกสาวผมก็จับได้เลยครับผมเนี่ย ข้อดีของไก่ ไก่ไข่นี่เขาสิบ่ค่อยตื่นคนครับ นี่ฮะเหมาะแก่การเอามาเลี้ยง ครับมันจะบ่คือไก่บ้านครับ เอามาปล่อยเขาเขาจะคุ้นเคยครับผม เขาเขาสิบ่ตื่นครับเนี่ย ฮะเมื่อผมก็ไปจับเนี่ยครับ
โอ้โหเชอรี่
อ๋ออะอะอะ
เชอรี่
<laughs> เป็นไงครับลูกผมตั้งชื่อให้เขาชื่ออะไรลูก
เชอรี่
ตัวไหนเชอรี่ แล้วตัวแดงเนี่ยล่ะชื่ออะไร ฮะ
มะม่วง
อ๋อโอเคมะม่วงกับเชอรี่ โอเคครับเขาได้ชื่อแล้วครับ ตัวนี้ชื่อว่ามะม่วงครับผม
ตัวนี้ชื่อ
ส่วนตัวนั้นชื่อว่าเชอรี่โอเคและผมก็สิปล่อยให้เขาหากินกับฝูงครับผมกับไก่เก่าที่ผมเลี้ยงมา ฮะ ตอนนี้เขากำลังเมื่อยล้าจาก รถที่ขนย้ายเขามาวันคืน ผมก็สิให้เขาสำรวจพื้นที่ เดี๋ยวเขาก็คงเข้าไปอยู่กับฝูงเองครับผมและตอนนี้ผมได้เอาไก่สาวหน่อยสองตัวนี่ อีขาวกับอีแดงเนี่ยมาฝากครับมาฝาก ฝูงเอาไว้ <laughs> แต่ละตัวก็เงมึนงงครับ อีเจ้ามาได้จังใดสิ บ่ทันทักทายกัน <laughs> สิมีมีมีตัวเดียวครับเขามาทักทาย อาจสิเป็นตัวจ่าฝูงบ่ ให้เขามาหาทักทายน้องๆอยู่ไกลๆเนี่ยฮะ เห็นยัง ทุกตัวก็ได้เลี้ยงแถวกันมาเบิง เบิงน้องใหม่ครับน้องใหม่ก็เข้าไปหา เอาเอาทักทายกันเบิงลูก พ่อเอา น้องมาฝาก ให้ช่วยกันดูแลเด้อ นี่นี่นี่อย่าจิกเออเออเออจิกนี่หว่าผมเอาไว้กับฝูงก็ถือไก่ ไก่ตัวใหญ่มันรังแกเนาะผมก็เลยต้องเอาออกมาไว้ห่างๆครับผม ตอนนี้เขาก็หากินกับบ่กล้าย่างไปใส่ครับและเนื่องจากไอ้ไก่สาวของผมนี่ครับ เขายังบ่ทันคุ้นเคยกับสถานที่ และก็ เขายังย่านครับย่าน เขายังมีความ กลัวอยู่เขาบ่คุ้นเคย ผมก็เลยต้องอุ้มให้เขามา พาเขาสำรวจสถานที่นะครับผม นี่ฮะ แล้วบางเทื่อเขาอยากเขาก็พุ่นครับเขาจะจะแอบไปซ่อนอยู่พุ่นอยู่ทางในครับผมไว้ปกป้องโตเขาครับผมเอามาไว้ใต้ร่มไม้บ่ให้เขาร้อนครับ ผมก็สิอุ้มพาไปเบิงพุ่นเบิงพี่ เขาบ่สามารถและก็บ่กล้าที่สิย่างไปได้ไปสำรวจสถานที่ต่างๆได้ครับ ผมก็ขอแย้งว่าถ้าไก่มันตกใจสิบ่ไข่เนี่ย คือมันอยู่กับที่เฮาฝึกไก่ก่อนนะครับ ให้เกิดความเคยชินครับ ถ้าไก่ของเฮาเนี่ยมันคุ้นเคยกับเสียงเนี่ยฮะผมไถนาอยู่แล้วก็เอาเขามาขังคอกเขาสิบ่มีปฏิกิริยาในการย้านครับผม เพราะว่าเขาฮู้แล้วว่าอันใดอันตรายบ่อันตราย เขาก็สิหากิน เขาก็สิอยู่คอกครับผมนี่ไก่สาวผมเนี่ยบ่ย้านเลยฮะก็บ่บ่ย้านเสียงรถไถที่ดังแห้งๆอยู่นี่ครับผม เขาก็หากินเฉยครับผมนี่ผมเพิ่งเอามาได้สามมื้อหนึ่งเด้ฮะไก่ผมมันก็บ่ตกใจมันเริ่มหากินแล้วมันเริ่มคุ้นเคยกับสถานที่แน่แล้วครับผม รถไถก็ยังไถอยู่พุ่นครับ และพอตอนกลางคืนนี่ผมก็ต้องเอาเขามาให้คุ้นเคยกับคอกครับผมค่ะที่เขาอยู่นี่ครับไก่สาวฮะเอามากลางแต่เวลาก็เดี๋ยวซุ่มหมู่ไก่เจ้าถิ่นนี่ครับ มันจะรังแกเขาได้มันจะจิก ผมก็เลยต้องเอามานี่ครับผม และผมก็อยากบอกพ่อแม่พี่น้องว่าเฮาซื้อสองตัวก็ได้สำหรับคนที่อาจจะมีเงินน้อย แต่อยากสิมีไก่เลี้ยงก็ซื้อมาทดลอง แล้วก็เอามาศึกษาก่อนครับนี่ไก่สาวพร้อมไข่เขาก็บอกว่าเลี้ยงอีกประมาณจักสามสี่อาทิตย์พู้นล่ะครับผมแล้วแต่อาหารการกินฮะให้อุดมสมบูรณ์ครับหัวอาหารให้กินไปก่อน แล้วก็ข้าวเปลือกเขาก็จังให้กินเทื่อหลังให้เขาโตก่อนเต็มที่ก่อนครับผมบ่คือไก่ใหญ่แล้วฮะแล้วผมเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ